ต่อไปข้อ 21 ข้อ 21 ก็ AC เท่ากับ BC เท่ากับ BD เท่ากับ DE ก็เส้นที่ขีดก็คือเท่ากันหมด แล้วก็ DEF ได้ 114 โจทย์ถามหา BAC กี่องศา โอเค ก็เริ่มต้นคิดที่มุมนี้ โจทย์ถามหา BAC ก็คือมุมนี้ โจทย์อยากได้มุมนี้นะ ก็ให้มุมนี้มีขนาด x องศา มุมนี้ก็ x ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น 180 ลบ 2x ตรงนี้ก็เลยเป็น 2x ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุมที่ฐานเท่ากัน ตรงนี้ก็ 2x ด้วย 114 ข้างล่างก็จะเป็น 66 เพราะว่ามุมประชิดรวมกันได้ 180 นะ ประชิดบนเส้นตรง ตรงนี้หน้าจั่ว ตรงนี้ก็จะเป็น 66 ด้วย แล้วมุมย่อตรงนี้ก็จะเป็น 180 ลบ 4x ก็จะได้ 180 ลบ 4x เท่ากับ 114 ใช้สมบัติการสะท้อนก็ได้เหมือนกัน เพราะนี้ 66 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมุมข้างนอกก็ต้องเท่ากัน 180 ลบ 4x เท่ากับ 114 ก็ย้าย 4x ไปบวก ย้าย 114 มาลบ 180 ลบ 114 เท่ากับ 4x ก็จะได้เป็น อ๋อ ตรงนี้มีบวก x ด้วย 114 ลบ 4x ก็จะกลายเป็น 4x ลบ x ก็จะเป็น 66 เท่ากับ 3x ตรงนี้บวกกัน 2 มุม บวกกัน 2 มุมได้ 114 ก็จะเป็นย้าย 3 ไปหาร x ก็จะเป็น 22 โอเค หมายความว่ามุมที่โจทย์ต้องการเนี่ย มุมนี้ก็มีขนาด 22 องศา